ท่านผู้ฟังหลายท่านก็จะทราบกันดีเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับว่า เอ่อ กับ หลายท่านที่ติดตามในเรื่องของคู่หูคู่เดือดป่วนวินาศคือว่า เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบสองนายจากประเทศไทยได้มีโอกาสไปทำงานที่หน่วยงานของสหรัฐที่ชื่อว่า เอฟ บี ไอ ก่อนที่ทั้งคู่ จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นบอดี้การ์ด อารักขาของท่านรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ด้วยความที่ทั้งคู่นั้นมีหน้าที่และก็ความสามารถนั้นดีเลิศ จน ท่านรองประธานาธิบดี ได้สมัครเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และได้เป็น ทั้งคู่เนี่ย เป็นบอดี้การ์ดเต็มตัว แน่นอนว่าต้องหนีบทั้งสองคนต้องเอาคุณลุงเนี่ยคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับตัวโกงหรือผู้ร้าย <coughs> คนหนึ่ง มาอยู่ด้วยและแน่นอนว่าทั้งป่วนทั้งสนุกสนานและมีความเฮฮามีความดราม่าเข้ามาแทรก เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือแม้แต่เรื่องของผีจานบิน ยู เอฟ โอ ก็ตาม คราวนี้เราจะย้อนกลับไปสมัยที่โรเจอร์และ วี จี ในเวอร์ชันที่จบมาใหม่สำหรับในส่วนของตำรวจของบ้านเรากันดูบ้าง ว่าจะหนักหนาสาหัสกันแค่ไหนไปเริ่มกันเลยปะ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ในช่วงปีคศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ถ้าเป็นเทียบกับปีคศก็อยู่ในช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าห้าถึงหนึ่งเก้าเก้าหก เรียกได้ว่าเป็นผู้ร้ายแห่งปลายยุคเก้าสิบก็ว่าได้ณสถานที่แห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับผม หรือกทมนั่นเอง เสียงผู้คนทั้งชายหญิงวิ่งหนีตายหลังจากที่มีกลุ่มชายนับสิบนับร้อยพร้อมอาวุธสงครามครบมือ แล้วก็กราดยิงหน้าธนาคารแห่งหนึ่งดังตุบๆๆๆเลย ไหนวะของที่กูขอไว้อะเสียเวลามากแล้วนะถ้าช้ากว่านี้ไอ้หมอนี่ตาย ชายคนหนึ่งได้ดึงชายที่หมอบอยู่ขึ้นมาก่อนที่จะยิงที่ขาเขาจนร้องลั่นดัง ครับผม ใจเย็นๆเราเตรียมของไว้ให้คุณแล้วในอีกห้านาทีเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจนับสิบของหน่วยกองปราบมาพร้อมกับอาวุธที่เตรียมรอพร้อมเลย ให้ไวนะ ช้าๆกว่านี้ รายต่อไปนางคนเนี้ยตายแน่ ชายหัวหน้าแก๊งได้ดึงหญิงสาวที่ตั้งท้องได้สี่เดือนพร้อมกับเอาปืนจ่อที่ท้องคือแบบไอ้สัตว์เอ้ยมึงกะจะเอาให้เขาตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยไงวะ เออเอาไงดีครับ ปล่อยไว้แบบนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ ลูกน้องของนายตำรวจคุยกับท่านสารวัตร แล้วแล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์ซุปเปอร์คาร์ดังมาแต่ไกลแบบ อย่างเงี้ย ก่อนที่ทุกคนจะหันไป เจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดทางก่อนที่จะมีรถซุปเปอร์คาร์ที่ชื่อว่า Lamborghini Countach จริงๆแล้วเป็นรถที่ผมโคตรชอบมากเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิว Lamborghini Countach เข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นั่นแหละครับ ถึงตอนที่ว่ารถสปอร์ตคันดังกล่าวนั้น บนหลังคาเขาจะติดไซเรนขนาดเล็กแบบพับเก็บได้ ส่วนอีกคันนึงเป็นรถเก๋งซีดานสุดหรูที่ชื่อว่า Honda Legend ซึ่งเป็นรถที่โคตรของโคตรแพงในสมัยนั้นนะครับผม เป็นเครื่อง วี หก แล้วรถทั้งสองก็ ทั้งสองคันวิ่งมาจอด ก่อนที่ประตูฝั่งคนขับจะเปิดออกทั้งสองคัน เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายในเครื่องแบบเต็มยศใส่เสื้อเกราะกันกระสุน นั่นคือเจ้าหน้าที่โรเจอร์กับ วี จี นี่ เหล่าบรรดานักข่าวสื่อมวลชนถ่ายรูปมีเสียงกรี๊ดของหญิงสาว โอ้โห นึกว่าคอนเสิร์ตทาทายังสมัยโน้นนะเนี่ย นึกว่า Live and Oil สมัยยุค เก้าสิบ อ่ะพอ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 เลิก spoil ก่อน <coughs> เมื่อเห็นทั้งสองเดินผ่าน ทั้งสองก็เข้าไปในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถาม ปล้นแบงก์มีผู้ร้ายทั้งเก้าคน มีอาวุธครบมือ ตัวประกันทั้งหมด ยี่สิบ คนอยู่ในอาคาร ผมมันขอรถตู้แล้วก็เครื่องบิน เอายังไงดีครับพี่ชาย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามรุ่นพี่ที่ยังใส่แว่นเรแบน เอ๊ะ จะว่าไปโรเจอร์ก็ใส่ด้วยนี่หว่า แล้วก็มองดูข้างหน้า นั่นแหละ โถ่เอ้ย พวกกระจอกระดับแค่นี้ขอแค่สิบนาที ก่อนที่พี่วีจะสั่งให้โรเจอร์เข้าไป ส่วนเขาจะหามุมที่จะต้องยิงแล้วก็โฟกัสกับลูกปืน ขอสามคนตามมา เขาตบไหล่โรเจอร์ก่อนที่จะพูดว่า เอาหน้า เอาหน้า เรื่องนุ่นนุ่น นุ่นวรนุชไง ก่อนที่พี่วีกับทั้งสามจะวิ่งไปที่อาคารพาณิชย์สูงหกชั้นตรงข้ามกับธนาคาร เจ้าหน้าที่โรเจอร์วางอาวุธและถือกระเป๋าเข้าไป มาแล้วเหรอ ไอ้เจ้าหน้าที่รูปหล่อ ได้ยินมาว่าฝีมือของพวกแกนี่ไม่เบาเลยนะ ฉันจะเห็นมากๆเลยละ ผู้ร้ายที่เป็นหัวหน้าตอบออกมา ฉันก็มาคนเดียว อีกคนนึงก็ไปอีกที่ไงล่ะเพื่อน เจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ก็แอบส่งซิกมือให้พี่เขาได้รับรู้ เฮ้ย ขอยืมปืนหน่อยดิ เมื่อวานไม่ได้เอามาว่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้นจะหยิบปืนกลให้ ยืนเรียงแบบเนี้ย กระสุนพุ่งทะลุสองร่างได้สบายสบาย รถตู้วิ่งมาจอด มาแล้วล่ะ พวกเราไปก่อน ลูกน้องทั้งเก้าคนวิ่งขึ้นรถตู้ ส่วนตัวเขายังจับสาวท้องไว้อยู่ อ้าว รถมาแล้วก็ปล่อยไปสิ ไม่ได้ไม่ได้ คนอย่างแกฉันไม่ไว้ใจให้เสียเวลานักหรอก เจ้าหน้าที่โรเจอร์ แอบให้แบบส่งซิกที่มืออีกแล้ว เจ้าหน้าที่ วี จี เล็งไปที่ข้อมือของเจ้าหัวหน้าที่ถือปืนจ่อที่ท้องหญิงสาว เสียมือเลยนะ ก่อนที่ วี จี ก่อนที่เจ้าหน้าที่ วี จี จะลั่นไก และมือเจ้านั่นจะถูกยิงจนแหลก ก่อนที่มันจะร้องลั่นว่า โอ้ย มือกู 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 อะไรประมาณนี้ เท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างก็ชุลมุนวุ่นวาย ยิงใส่รถแม่งเลย ปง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 เลย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ตะโกนบอกก่อนที่เจ้าหน้าที่ จะกราดเข้าไปในรถตู้ เฮ้ย เจ้าคนหัวหน้าวิ่งหนีไปแล้ว นั่นแหละครับ เจ้าคนหัวหน้าวิ่งหนีไป ก่อนที่ทั้งสอง เอ่อ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ วี จี จะกระโดดตามลงมา ทั้งสองก็วิ่งตามมา ชายที่ถูกยิงจนมือห้อยต่องแต่ง ก่อนที่ทั้งสามจะตะลุมบอลสู้กันไปมา เฮ้ย โรเจอร์ โรเจอร์ นายเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน ก่อนที่เขาจะตื่นมาพบว่า อยู่ที่รถ ในกำลังในขณะที่กำลังวิ่งอยู่นะ แล้วเห็นพี่เขามองแบบงงๆ เฮ้ย ฝันไปหรือไงเรา เห็นทำเสียงละเมอคล้ายๆเสียงยิงปืนป้อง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 เลย โทษทีพี่ ผมรบกวนพี่ตอนขับรถหรือเปล่าเนี่ย ตอนหลับแล้ว ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วอ่ะ อ๋อ ไม่ไกลแล้ว ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดสงขลาแล้ว เอ่อ ระยะทางอีกตั้งไกลเลยอ่ะเพื่อน โทษทีนะ ผมไม่อยากถามเลย เรามาผลัดกันขับดีไหมครับ ผมจะได้ขับให้ นี่มันก็เช้ามากแล้ว เฮ้ย คิดมากนะเพื่อน อีกสี่สิบโลก็ถึงหาดใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกิน แล้วค่อยเปลี่ยน รถยนต์ยังคงวิ่งต่อไป เสนอ กำเนิดคู่หูป่วนวินาศ บทและสตอรี่โดย วี จี Channel ดำเนินรายการโดยกระผม พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing นะครับ หลังจากที่ทั้งสอง เรียนจบมาจากสถาบันตำรวจ และเข้ารับประจำการทั้งที่แบบว่าทั้งคู่นั้นตั้งใจว่าจะไปอยู่ตามสถานีตำรวจแถวแถวภาคกลางหรือใกล้ๆบ้านเขา แต่ถ้าว่า มันปรากฏว่าสถานีตำรวจที่ทั้งสองคนจะต้องไปคือ ประจำการนั่นคือ เอ่อ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี สถานีตำรวจเอ่อเจดีย์สามองค์กาญจนบุรี สถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราด สถานีตำรวจภูธรอำเภอเบตงจังหวัดยะลา แน่นอนว่าทั้งคู่เลือกมาจังหวัดปัตตานีเพราะ ไม่เคยมีตำรวจหน้าไหนที่จบใหม่มาที่นี่เลยสักราย ก็เลยมากันสักหน่อย เพื่อมาเปิดประสบการณ์ที่เรียกว่า experience และแน่นอนว่าทั้งสองคน ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้มีดีหนักหนาอะไรนักหรอก ไม่ได้ดีแบบเอ้ยจนร่ำรวยแบบมีเงินเป็นแสนเป็นล้านขนาดนั้น คืออย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ ได้อาศัยอยู่กับแม่และป้า ที่เพิ่มเติมคือมีพี่สาวด้วยอีกคนหนึ่ง ซึ่งเปิดกิจการร้านทำผม ในตลาดเอ่อตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ฝีมือการทำผมนี่ ก็ไม่ใช่ย่อย และไม่เป็นสองรองใครด้วย เพราะแม่ของเขาได้รับรางวัลการ เป็นช่างทำผมยอดเยี่ยมแห่งปีจากสถาบันทำผมและแต่งหน้าแห่งประเทศไทยอีกด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเธออยากจะให้ลูกมาสานต่อกิจการร้านทำผม Salon and Beauty แต่โรเจอร์นั้นขอปฏิเสธ แต่ว่าเขาอยากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารเพราะจะได้มี ranking หรือยศตำแหน่งลาภสูง เออ แล้วก็ครอบครัวจะได้ไม่ลำบากในภายภาคหน้า อืม แต่ของ วี จี นั้นโหดร้ายสาหัสสากรรจ์เหมือนกันเลย ไม่สิ อาจจะหนักกว่าของโรเจอร์ด้วยซ้ำ พ่อแม่ของเขาต้องแยกทางกันตั้งแต่อายุสิบขวบ ก็คือหย่ากันว่ากันง่ายๆ เขาก็ต้องมาอาศัยอยู่กับพ่อและแน่นอนว่าทุกครั้งจะต้องถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายตลอดแบบ จนแบบ ไงเกือบตายเอางี้ดีกว่า เขาก็เลยเก็บความนี้ เอาไว้เพื่อความเข้มแข็งของเขา ก่อนที่เขาจะหนีออกจากบ้าน ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม มาอยู่กับลุงซึ่งเป็นเอ่อที่เป็นเจ้าอาวาส ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองก็คือมาอยู่กับลุงลุงว่ากันง่ายๆอ่ะ เขาก็กลายเป็นเด็กวัดอาอารามบอยของแท้ ก่อนที่แม่แท้ๆจะมารับไปอยู่ด้วย ซึ่ง แม่ของเขานั้นก็ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีกำลีกำไรอะไรมากมายนักหรอกทำงานร้านเย็บ ตัดเย็บเสื้อผ้า อย่างที่บอกได้เงินแบบกำลีกำไรไม่มาก แต่วีจีก็ช่วยแม่ของเขามาตลอด กระทั่งหลังจากที่ทั้งคู่เรียนจบ เขาก็มาที่โรงเรียน ในร้อยตำรวจที่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมและทั้งคู่ต้องผ่านด่านทดสอบต่างๆมาได้และแน่นอนว่า สายตัวแทบขาด แน่นอนว่าทั้งคู่นั้นเรียนจบ ก่อนที่จะไปรายงานตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจ และทางสำนักงานตำรวจแห่งสำนักงานตำรวจเขาก็เลยเห็นทั้งคู่ก็เลยเลือกสถานีตำรวจและแน่นอนว่าทั้งสองคนเลือกที่จะมาที่ปัตตานีซิตี้ครับผม <coughs> เจ้าหน้าที่ วี จี ยอมทุบกระปุก เพื่อซื้อรถเพื่อเดินทางลงลงทางภาคใต้ หากเช่ารถมาแน่นอนต้องเสียเงินเยอะบานเลยและข้าวของก็ทั้งคู่มีไม่มาก เปลี่ยนกันขับง่วงก็จอดนอนหิวก็แวะฟังเพลงจากเครื่องเล่นเอ่อเทปคาสเซ็ตที่ติดรถ แต่ของโรเจอร์หนักกว่านั้นคือเขาเล่นพกไอ้เครื่องเล่นเทปแบบทรานซิสเตอร์แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเทปคาสเซ็ตติดตัวมาด้วย เผื่อวิทยุในรถมันเสียนะ แล้วก็ณตลาดสดแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่โรเจอร์หิ้วเหนียวไก่ทอดมาที่รถที่พี่เขาหลับอยู่ ก่อนที่เขาจะเข้ามานั่งในรถ อ้าว มาแล้วเหรอ ก็มาได้สักครู่แล้วล่ะ อ้อ มีเหนียวไก่ทอด แล้วก็ยิ่งเป็นของหาดใหญ่นะ อย่างแซ่บแซ่บครับผม ผมก็ซื้อมาเผื่อมื้อเที่ยงด้วย แล้วก็มีปลากระป๋องด้วย เดี๋ยวกินกับเขาด้วยเหรอปลากระป๋อง อยากกินใจมันสั่งมา ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามานั่งทานอาหารในรถ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ แล้วก็ลงไปเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดปัตตานี รถ Isuzu ที เอฟ อาร์ แบบแวนขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ โฟร์ wheel drive สภาพกลางเก่ากลางใหม่ เป็นรถมือสองปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ สภาพดีมาก แต่ถ้ามาใช้ตอนนี้ผมมันผมว่ามันเน่าหมดแล้วล่ะ พอแยกขาย บางคนก็ไปวาง เจ สอง เจ ว่าไป ซึ่งเป็นรถที่ของพี่วีเนี่ย ใช่ครับ ถัดมารถเอ่อ เอส ยู วี คันดังกล่าวของพี่วีก็ได้ขับอยู่บนถนนมุ่งหน้าไปยังจังหวัดปัตตานี เดี๋ยวก่อนนะ จังหวัดปัตตานีเป็นไงบ้างครับ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถาม โอ้ย ก็เป็นแค่ชายแดนใต้ที่นี่นับถือศาสนาอิสลามซะโดยส่วนใหญ่ แต่พอจะมีศาสนาอื่นบ้าง ปัญหาความสงบไม่สงบสุขก็พอมีอยู่บ้าง แน่นอนว่าทุกคนอ่ะเป็นแบบ friendly หรือเป็นมิตรกับเรามาก อาหารการกินก็เป็นอิสลาม หมูอาจจะหายากนิดนึงนะ แต่เราก็กินได้อยู่ได้อย่างสบาย เจ้าหน้าที่ วี จี บอก ณ จังหวัดปัตตานีซิตี้ อืม สวยใช้ได้นี่นะพี่ชาย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ชี้ไปให้ดูที่มัสยิดกลางแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี เออ ขับไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว รถแวนขับสี่ก็ได้เลี้ยวเข้าไปจอดในสถานีตำรวจในจังหวัดปัตตานี ทั้งคู่ก็เปลี่ยนเครื่องแบบก่อนที่จะนำเอกสารสำคัญและก็ข้อมูลไปแนะนำตัวกับผู้กำกับการสถานีตำรวจ มากันไกลเลยนะ เอาละหมูหมู พาสองคนไปบ้านพักหน่อย หมูหมูหมูก็ได้พาทั้งคู่ไปยังบ้านพักของเจ้าหน้าที่ แน่นอนว่าบ้านพักทั้งสองชั้นคล้ายๆกับบ้านพักของคุณครูอายุราวๆสามถึงสี่สิบปี แต่ทั้งคู่อยู่ได้ แค่ทำความสะอาดนิดหน่อย พวกเราก็ขนข้าวขนของเข้าห้อง ที่ห้องพัก แต่ถ้าว่าโชคดีหน่อย ที่บ้านเป็นแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำมีห้องครัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม และยิ่งไปกว่านั้นพวกเราก็ทำความสะอาดกันก่อนที่จะพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม โรงพักนั้นอยู่ใกล้ๆวัด ตกเย็นก็มีอาซานของศาสนาอิสลามดังมาให้ได้ยินเลย เช้าวันต่อมา วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายเข้ามาประจำการอยู่สถานีตำรวจของเรานะ ขอให้ปฏิบัติตัวที่ดีเป็นแบบฉันพี่น้องล่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีบอกกับตำรวจทั้งหมด สี่สิบ นาย สวัสดีครับ ผมพานุวัฒน์หรือจะเรียกผมว่า วี จี ก็ได้ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ เออ สวัสดีครับ ผมอนุชิตนะครับผม เออผมมีชื่อว่าชื่อเล่นโรเจอร์นะครับ พอดีว่าพ่อผมเป็นคนอเมริกันก็เลย อยากจะแนะนำตัวแบบนี้ครับ ถ้างั้นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ว่าแล้ว หน้าที่ทั้งสองคือนั่งทำเอกสาร อยู่ในสถานีตำรวจอยู่สองวัน ตกเย็นเจ้าหน้าที่ วี จี เอากรอบรูปที่ตัวเองใส่ เครื่องแบบจบใหม่มาแขวนผนัง ผ่านมาได้ถึงจะเหนื่อยแต่ก็สู้ไม่ถอย ก่อนที่จะมีเสียงแทรกดังมาก่อนที่จะเข้าไปดูทางหน้าต่างหลังบ้าน เจ้าหน้าที่โรเจอร์กำลังซักซ้อมเตะกระสอบทรายอยู่บ้านหลังบ้านพัก เพราะเขาก็เคยเป็น ก็เคยแบบเห็นตอนงานแข่งกีฬาโรงเรียนเขาขึ้นชกมวย แบบชกมวยไทยนะกับครูฝึกสอนแน่นอนว่าเขาชนะเลิศ เออรบกวนไปหรือเปล่าครับ พี่ชาย อ๋อไม่หรอก ซ้อมๆไปเถอะ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแล้วก็หาข้าวปลาทานกันซะ <coughs> ก่อนที่จะฟังเสียงโรเจอร์ซ้อมมวยไทยแบบอิชอิชอิชต่อไป กับข้าวมื้อนี้เป็นอาหารทั่วๆไป ไปซื้อที่ตลาดมา กินเสร็จก็นอนพักผ่อน พี่วีเขาก็ฟังเสียงเพื่อนคู่หูของเขา คุยโทรศัพท์กับครอบครัวที่น่าที่บ้านต่างจังหวัด คือในยุคสมัยนั้นเนี่ย ใครมีโทรศัพท์มือถือถือว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ และช่วงนั้นสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ก็ยังไม่บูมเท่ากับทุกวันนี้ แต่ก็มีตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญกับเพจเจอร์เอาไว้ติดต่อ นี่คือเพจเจอร์เอาไว้ติดต่อนะครับผม เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้ออกไปออกตรวจตราท้องที่ และแน่นอนว่าทั้งคู่ก็ได้มาใหม่ ชาวบ้านแถวนั้นชอบและสนใจเจ้าหน้าที่ทั้งสองเป็นอย่างมาก บางคนดีใจจนลืมไปว่าตัวเองก็ยังเคร่งอยู่ในหลักศาสนาอยู่ เราไปนั่งทานชา กาแฟ แล้วก็ขนมปังนิดหน่อย พวกเราแล้วก็ฟังเหล่าบรรดาพวกอาบังนั่งพูดคุยสภากาแฟ บางคนก็มาทักทายแบบเจ้าหน้าที่ใหม่ที่พูดคุยกันอย่างหนุกหนาน ขอกาแฟสองถุงครับ ชายที่อยู่ในชุดอิสลามแบบนุ่งสรง มาสั่งของก่อนที่เขาจะหยิบและจ่ายเงิน <coughs> หลังจากนั้นเขาก็ออกไป แน่นอนว่า สายตาของ วี จี จ้องเพ่งเล็งที่เขาตลอด หลังจากที่ซื้อของชายหนุ่มก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่บ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเคาะประตู เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนใช่ มาจอดที่มันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่เขาจะมาเคาะประตู นั่นใครบอกชื่อ ผมบังยูซุปครับ ก่อนที่จะเปิดประตู ออกแล้วก็เข้ามา พบว่าภายในบ้านนั้นมีคนอยู่หลายสิบคนและแน่นอนว่าเป็นผู้ชายที่มีไว้เขาเฟิร์มทั้งหมด ทุกอย่างโอเคไหมโอเคครับผมสำรวจให้แล้วครับมะรืนนี้มีห้างมาเปิดใหม่เหมาะแก่การก่อเหตุเป็นอย่างมากเลยทำได้ดีมากนี่คือค่าจ้างค่าคอมมิชชั่น เอ๊ะมันก็อย่างเดียวกันนี่หว่าเอาล่ะมีอะไรบอกได้เลยนะ ชายคนดังกล่าวพูดก่อนที่จะหยิบซองใส่สตางค์ก่อนที่จะตบไหล่ชายหนุ่มคืออย่างนี้ครับมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาใหม่ทั้งสองนาย แทนที่จะเป็นตำรวจที่เราเก็บไปเมื่อปีที่แล้วนะ ชายคนดังกล่าวหยุดพูดก่อนที่จะพูดว่า ไม่ต้องไปกลัวหรอกมันก็แค่ตำรวจรุ่นใหม่จบมา มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก มันคงไม่รู้จักฉันสินะฉันนี่แหละมุสตาฟาดุลเลาะ ใครได้ยินชื่อฉันก็หนาวไส้แล้วล่ะ หนาวขี้แล้วล่ะ ชายหนุ่ม ออกมาก่อน คือหลังจากนั้นชายหนุ่มออกมาจากบ้านก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับและแน่นอนว่าเขาได้เงินมาเยอะอยู่พอสมควรแต่หารู้ไหมว่าเขากำลังถูกเพ่งเล็งจากชายคนหนึ่งที่จอดรถอยู่ห่างๆเป็นชายในรถที่จอดอยู่ห่างๆนะอย่าเข้าใจผิดเช้าวันต่อมาโต๊ะม้าหินอ่อนข้างโรงพัก เจ้าหน้าที่ วี จี นั่งอยู่ก่อนที่เจ้าหน้าที่ วี จี เนี่ย จะชวนตำรวจเอ่อนายตำรวจยศจ่ามานั่งด้วย ดูอะไรเหรอครับผู้กองวี อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรมากหรอกครับจ่าหมานโอ้แค่ดูข้อมูลเจ้าหน้าที่สองนายที่เสียชีวิตนะครับ ทั้งคู่เป็นมือปราบไฟแรงเลยครับ เออเป็นที่รักของทุกคนก่อนที่จะมาเจอไอ้มุสตาฟานั่นฆ่าทิ้งจ่าหมานตอบอ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอครับเจ้าหน้าที่โรเจอร์ถาม มุสตาฟาดูลานั้นเป็นผู้ก่อการร้าย เป็นผู้ก่อความไม่สงบสุขในกลุ่มของพระจันทร์ทอง ที่ซึ่งเป็นที่เพ่งเล็งและเป็นที่ต้องการตัวของทางสำนักงานตำรวจหรือกรมตำรวจเพราะเคยก่อคดี เอ่อวางระเบิดพวกสถานีรถไฟเผาโรงเรียนคาร์บอมนายตำรวจสองนายที่ถูกส่งมาเนี่ยทั้งสองคนเป็นที่รักใคร่ของคนในเมืองปัตตานีกระทั่งพวกเขาทราบว่ามุสตาฟาอยู่ในป่า ก็เลย ไปแบบ สองคนแน่นอน ถูกจับได้ทั้งคู่ถูกฆ่าทิ้งพร้อมกับ เขียนข้อความไว้ว่า ใครที่จะมายุ่ง บีอันเป็นไป นี่คือจ่าหมานบอกนะครับ อ้อแน่นอนจริงสิครับพรุ่งนี้มันจะมีห้างสรรพห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่าอะไรนะเอลี่อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันจะมาเปิดใหม่เนี่ย เราลองไปเที่ยวกันดูหน่อยไหม ก็ดีเหมือนกันว่าจะไปหาซื้ออะไรสักหน่อย เจ้าหน้าที่ บี จี ตอบ ตัดไปที่โกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงสีข้าวห่างจากตัวเมืองปัตตานีไปสามสิบกิโลเมตร มีชายคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาจอดก่อนที่ เขาจะให้สัญญาณ และประตูก็เลื่อนก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งเข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามา ก่อนที่จะเข็นเข้ามานะ ภายในนั้นมีเหล่าบรรดากลุ่มชายหญิงราวๆสองร้อยหกสิบกว่าคน โอ้ ถือว่าเยอะนะ กว่าสองสามร้อยคนเนี่ย และแน่นอนว่าทุกคนมีอาวุธครบมือ และไม่ใช่ใครอื่นใคร ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล และเป็นเจ้าหน้าที่กองปราบ ที่เข้าเข้ามาทำคดีตามจับตัวผู้ร้ายที่มีชื่อมุสตาฟาดุลเลาะห์อะไรนั่น ซึ่งนำทีมโดยตำรวจไฟแรงนั่นคือร้อยตำรวจตรีเอกลักษณ์แปลงนามกับสิบตำรวจตรีประชาพิจารณ์ เจ้าหน้าที่อีกสอง นาย เป็นตำรวจไฟแรง และได้ฉายาว่ากัดไม่ปล่อย เราทำในเรื่องของคดีเอ่อสำเร็จหมด ทำคดีสำเร็จหมดใช่ไหม คือทำคดีเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับผม ทั้งยาเสพติดค้าน้ำมันเถื่อนจับพวกเสือร้ายพวกมาเฟียพวกมีอิทธิพลนั่นนี่นู่น และแน่นอนว่าทั้งคู่ก็มาจับ เอ่อมาทำคดีในส่วนของมุสตาฟาอับดุลเลาะห์ ในการตามล่าครั้งนี้ เป็นการตามล่าหัวหน้า กลุ่มก่อความไม่สงบสุขในที่แห่งนี้ ซึ่งมีประวัติอยู่ในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจอยู่แล้ว ให้จับสองสิ่งอย่างคือจับเป็นและจับตาย แถมนายมุสตาฟายังมีหางเลข กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวอิหร่าน ที่เข้ามาวางระเบิดสถานทูตอิสราเอลในไทย แต่รถบรรทุกดันไปชนกับมอเตอร์ไซค์แผนก็เลย Mission Fail หรือล้มเหลวนั่นเอง และเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานั้น อันนี้คือเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ ขออภัยด้วย เอาล่ะ ได้ข่าวมาหรือยัง คุณเอกลักษณ์ถามสายสืบ ขณะนี้เจ้านี่ทำตัวลึกลับมากเลย ผมกับพวกตามหาทั่วปัตตานีแล้ว ยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลย ไม่ใช่มันเป็นปัตตานียะลานราธิวาสหรือว่าข้ามไปมาเลเซียแล้วเหรอ <sighs> ไม่หรอก มันคงไปได้ไม่ไกลหรอก ลืมไปแล้วเหรอว่าเราจับน้องชายมันไว้ก่อนที่จะไปวางระเบิดใจห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุง แต่ก็ถูกจับได้ คุณเอกลักษณ์ตอบ ถ้าจับมันได้ ผมอยากจะสอบสวนมันนะว่า เออ มันไปทำไปเพื่ออะไร เพราะมันฆ่าเพื่อนผมสมัยเรียนคุณประชาพิจารณ์บอกไว้ เพราะว่าเขาเสียเพื่อน จากการถูกลอบสังหารรถไฟสายสงขลาเอ่อสงขลานราธิวาสคือเป็นเหตุการณ์ลอบวางระเบิดรถไฟ นะครับผม ใจเย็นใจเย็น ผมให้คุณ สอบถามแน่ๆถ้าผมจับได้นะ จริงสิครับมะรืนนี้จะมีงานเปิดตัวห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีด้วย แน่นอนว่ามันต้องมาแน่ๆสายบอกกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองก่อนที่เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งจะยกแบบแพลนหรือแบบพิมพ์เขียวในห้างเอลี่มาให้ดู คาดว่ามีผู้คนมากันเยอะมากเผลอๆงานเนี้ยเราจะต้องระวังผู้บริสุทธิ์ด้วยนะคุณประชาพิจารณ์บอก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเข้าไปปลอมตัวเป็นพนักงานที่ห้างลูกน้องอีกคนนึงบอก ใช่ ลูกน้องอีกคนนึงบอก ก็ดี เราจะได้ปลอมตัวไป คุณเอกลักษณ์ตอบ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ได้มายืนรอฟังคำสั่ง เอาล่ะฟังนะ ภารกิจนี้สำคัญมาก เราจะต้องจับกุมมุสตาฟาให้ได้ แน่นอนนะว่า ประชาชนจะต้องปลอดภัย และต้องระวังให้ได้มากที่สุด คุณประชาพิจารณ์บอกกับทุกคน เอาล่ะเตรียมเสื้อเกราะและอาวุธอาวุธต่างๆไว้ให้พร้อม เจ้าหน้าที่ทั้งชายและหญิง เช็คเครื่องกระสุน เสื้อเกราะกันกระสุน และยิ่งไปกว่านั้น ทางฝ่ายมุสตาฟาก็เช่นเดียวกัน ถึงจะมีคนน้อย ยี่สิบ คน แต่ทุกคนก็พร้อมด้วยอาวุธครบมือและระเบิด เช้าวันต่อมา รถเก๋งฮุนไดเอเลนตราของจ่าหมานก็ได้วิ่งมาบนถนน แล้วก็ห้างใหญ่ไหมล่ะ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถาม เอ่อ ไม่หรอกครับ มันก็ไม่ใหญ่มาก มันมีแค่ศูนย์อาหารหรือว่า food court กับร้านไอพวกฟาสต์ฟู้ดอย่างพวกแมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี อะไรว่ากันไป จ่าหมานบอกกับทั้งสอง รถได้วิ่งมาที่ลานจอดรถหน้าห้าง ผู้ทั้งผู้คนชายและหญิง เต็มห้างไปหมด แล้วก็หน้าห้างมีการแสดงเอ่อเรดีเกฮูลู และมีวงดนตรีเอ่อแบบทั้งเพลงไทยและเพลงมาลายูนะครับผม เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้มาพบกันต่อในช่วงหน้าพักกันสักครู่เดียวนะครับผม